สวัสดีท่านผู้ชมช่อง Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 31 มกราคมพุทธศักราช 2566 นะครับ วันสุดท้ายในเดือนมกราคมของปีศักราช 2566 นี้นะครับ เรามาอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ และขณะนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งนะครับ ชานชาลาที่ 2 ก็มีรถจอดอยู่นะครับ เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 447 ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีสุไหงโกลกนะครับ ออกจากสุราษฎร์ธานีช่วงเช้า 6:20 น.ครับ ซึ่งก็ใช้เป็นรถจากอัลสตอมหมายเลข4305ทำขบวนนะครับ ขณะนี้เวลา 1:10 น.ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 985 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางสถานีสุไหงโกลก เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีทางที่ 3 ครับ ค่ำคืนนี้ขบวน 985 เข้าสุราษฎร์ธานีทางที่ 3 เลยนะครับ ไฟแบบนี้ GEA ทำขบวนนะครับ ขบวน 985 GEA 4539 ทำขบวนครับ ขบวน 985 ถึงสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งขบวนนี้ก็เป็นขบวนรถที่รับส่งเฉพาะสินค้าเท่านั้นนะครับ ไม่ได้รับส่งผู้โดยสารนะครับ ซึ่งก็เป็นรถสินค้าในรูปแบบของการใช้ตู้โดยสาร เป็นตู้บรรทุกสินค้าและสัมภาระนะครับ นี่นะครับ ขบวน 985 ในค่ำคืนนี้ปิดท้ายด้วยรถบนท 1063 นะครับ ค่ำคืนนี้ขบวน 985 เข้าทางที่ 3 สุราษฎร์เลยนะครับ ปกติจะเข้าทางที่ 1 นะครับ คืนนี้เข้าทางที่ 3 เลยทีเดียว เรามาเดินดูริ้วขบวน 985 ตั้งแต่ท้ายขบวนจนถึงหัวขบวนกันนะครับ คันนี้ก็เป็นบนท 1063 นะครับ ในงานก็มีคุณปู่ GK 4033 จอดอยู่ 1 คันนะครับ เดินกันต่อนะครับ คันนี้เป็นบชส 444 ครับ โอ้โห เลขสวยมากครับผม นี่นะครับ รับส่งสินค้าห่อวัตถุด่วนนะครับ คันถัดมานี่นะครับบชส 218 ครับ ขบวนนี้ถือได้ว่าเป็นขบวน รถขนส่งสินค้านะครับ เหมือนไปรษณีย์เลยนะครับคันนี้ แต่ว่ามีคอนเซ็ปต์ก็คือ ส่งวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ สนับสนุนข้อดีของการขนส่งสินค้าทางรถไฟนะครับ นั่นคือการ ขนส่งนะครับ ส่งวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นั่นเองนะ คันนี้เป็นบชส 271 ครับ สีเขียวซะด้วยครับคันนี้ คันนี้บชส 468 นะครับ ซึ่งขบวน 985 ก็เป็นขบวนที่ลดภาระ ให้แก่ขบวนรถโดยสารหลายขบวนเลยนะครับ ที่ปกติแล้วรถโดยสารต้องรับทั้งคนแล้วนะครับ ต้องมารับ สินค้าอีกนะฮะ แต่ว่า เมื่อมีขบวน 985 ก็รับเพียงแค่สินค้าทำให้ขบวนรถโดยสารนั้น ได้รับเพียงแค่ผู้โดยสารนะครับ ลดภาระหน้าที่ในเรื่องของการขนส่งสินค้าไปนะฮะ คันนี้เป็นบชส 467 ครับ คันนี้มีเลขด้วยนะครับ สวยงามมากครับ ถัดมาครับไฮไลท์เลยนะครับ เป็นรถบพหหมายเลข 1103 นะครับ ลายเสือเลยนะครับคันนี้ เป็นลายสีส้มดำขาวนะครับ ซึ่งก็เป็นรถบพหที่ได้รับการดัดแปลงและปรับปรุงใหม่จากโรงงานนครราชสีมานะครับ ที่นำรถบนทหรือว่ารถนอนพัดลมชนิดที่2ที่เป็นคันสุดท้ายของขบวน 985 นะครับ คันสุดท้ายนู่นนะครับนำมาดัดแปลงเป็นรถ สัมภาระในรูปแบบแบบนี้นะ นี่นะครับ เรามาถึงด้านหน้ารถจักรแล้วนะครับ 985 ค่ำคืนนี้ใช้เป็น GEA หมายเลข 4539 นะครับ ก็เป็นรถจักรสายพันธุ์อเมริกันครับนำเข้ามาเมื่อปี 2538 ครับ มีตั้งแต่หมายเลข 4523 จนถึงหมายเลข 4560 นะครับ ปล่อยขบวน 985 ออกสุราษฎร์ธานีนะครับ คันสุดท้ายครับคันสุดท้าย 1:20 ขบวน 985 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีสุไหงโกลก ออกจากสุราษฎร์ธานีทางที่ 3 ไปแล้วครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วที่ 171 รับส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลก ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับรถเที่ยวนี้ โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ Attention please, the coming train, the rapid train number 171 from กรุงเทพอภิวัฒน์ to สุไหงโกลก Passenger by this train please wait at platform number 1. Thank you.
ขณะนี้เวลา 1:35 น.ขบวนรถ เร็วขบวนที่ 171 ต้นทางจากสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลก กำลังขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีทางที่ 1 นะครับ วันนี้ทราบข่าวมานะครับว่า 171 ลากริ้วมา พิเศษมากๆเลยนะครับ พิเศษอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปนี้นะครับตอนนี้ขบวน 171 กำลังเข้าทางที่ 1 นะครับ เปลี่ยนไฟมาแล้วนะครับ ไฟหน้าสว่างแบบนี้รถจาก QSY น้องใหม่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยทำขบวนแน่นอนนะครับ กำลังเข้าสุราษฎร์นะครับขบวน 171 มาดีนะครับล่าช้าไม่ถึง 5 นาทีนะวันนี้ เดี๋ยวมารับชมริ้ว 171 กันนะครับว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ขบวน 171 ใช้เป็นรถจักร QSY หมายเลข 5209 ทำขบวนครับ ยาวจัดเต็มตามสไตล์ขบวน 171 นะครับ วันนี้มีรถจัดเฉพาะพ่วงมาด้วยครับ
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ขอผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ขอเชิญลงจากรถติดตัวตู้สิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถจากรถขบวนด้วยค่ะ
คันนี้ก็เป็นรถบ
ขอรถจากที่
จพปหมายเลข
ขบวนรถเร็วที่
241 นะครับ เป็นรถประชุมนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจาก
ก็มีที่นั่งจำนวนทั้งหมด 30 ที่นั่งนะครับ
กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลก
เป็นรถในชุด
ขอผู้โดยสารที่ตัวได้ความกล่าวเชิญตรวจรับสิ่งของและสัมภาระของท่าน
SRT VIP นะครับซึ่ง ชุดรถ SRT VIP ทั้งหมด 3 คันนะครับได้แก่หมายเลข 221 231 แล้วก็ 241 คันนี้นะครับ
ที่ไปหาที่นั่งภายในขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please สุราษฎร์ธานี Station Surat Thani Station
ซึ่งคันนี้หมายเลข 241 เป็นรถที่ไม่มีเครื่องปั่นไฟในตัวเองนะครับ
You can pass down from VIP number 131
โดยมีการพ่วง
from กรุงเทพอภิวัฒน์ to สุไหงโกลก
อีกตู้หนึ่งนะครับซึ่งอีกตู้หนึ่งก็คือเป็นตู้ที่สามารถปั่นไฟได้นะครับ
Passenger information
นั่นคือรถ GLS คันด้านหน้านี้นะครับบนทป 201 ครับ ลายแดงขาวเลยคันนี้ คันนี้ก็เป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 นะครับหมายเลข 1008 ซึ่งก็มีการคาดสีเหลืองทองตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งการคาดสีเหลืองทองนี้มีเพียงแค่ 2 คันในประเทศไทยเพียงเท่านั้นนะครับที่ได้รับการคาดแบบนี้นั่นคือหมายเลข 1008 คันนี้นะครับ แล้วก็หมายเลข 1002 นะครับจำนวน 2 คัน นี่นะครับรถจัดเฉพาะ หรูหรามาขึ้นเยอะเลยนะครับ1เที่ยวค่ำคืนนี้ครับ ถัดมาเนี่ยเป็นรถโดยสารปกติแล้วนะครับ โอ้ในป้ายใหม่นะครับ มีการเขียนคำว่าสถานีกลางด้วยนะโอ้โห เต็มยศเลยนะครับมีคำว่าสถานีกลางด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถเร็วที่
ปล่อย 171 นะครับ
171 รับส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลก ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งโดยสารที่สถานีนาสาร บ้านซ่อง ชุมทางทุ่งสงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง และหวังอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ ขอขอบคุณค่ะ
ตี 1:40 นาทีนะครับปล่อย 171 ครับ วันนี้เนี่ยหนึ่งริ้วอลังการมากนะครับ พวงรถจะเฉพาะมาด้านตอนท้ายด้วยนะ คันสุดท้ายครับคันสุดท้าย ริ้วหรูหรามากเลยนะครับ 171 ค่ำคืนนี้ ออกสุราษฎร์ธานีครับขบวน 171 วันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมารับชม รถไฟยามค่ำคืนนะครับกลางดึกเลยนะที่สถานีสุราษฎร์ธานี ซึ่งก็รับชมตั้งแต่ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 985 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีสุไหงโกลกนะครับแล้วก็ขบวน 171 กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกเช่นเดียวกันนะครับมารับชมกันที่สถานีสุราษฎร์ธานีซึ่งขบวน 171 ในค่ำคืนนี้ก็มีการพ่วงรถจัดเฉพาะมาถึง 3 คันเลยนะครับ ได้แก่รถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 หมายเลข 1008 รถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 หมายเลข 201 รถ JRS และรถ พิเศษจัดเฉพาะปรับอากาศหมายเลข 241 นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงอีกครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ